คือสมมติสมมติก่อนนะ ถ้าจะมีอ่าจิ้งจกอะไรลงมาสมมตินะ อันนี้เรื่องไม่ดีแต่เราบอกไว้เลยว่า มันจะไม่มีสิทธิ์ครับเพราะเขาคว่ำอย่างนี้ไว้ เห็นไหมครับนี่เขาคว่ำอย่างนี้ไว้ เวลาเขาจะใช้งานจริงๆ เขาถึงยกอย่างนี้ออกมากลับหัวออกมา
แล้วก็ ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติมันสมมตินะเป็นเรื่องไม่ดี มีจิ้งจกมีอะไรลง มันมันลงที่ตูดนะครับ นี่ วันนี้เราจะต้องมาดูวิถีชีวิต
กินข้าวด้วยอยู่นี่
วิถีชีวิตคนทำข้าวหลาม
นี่กินเป็นไหม
เป็นดิอย่างดีเลยไอ้นั่นแหละตัวดีเลยแหละ
โอ้ก็ตา กินแล้วจะได้หลับ
คนแก่ชอบ
จะได้หลับ
คนแก่ชอบ
มีไข่ดาวเค็มมีปลาหมูทอดมีแกงส้ม
อ่าเดี๋ยวเราขอขอล้างมือให้ล้างบ่าล้างก่อน
ห้องน้ำเลยห้องน้ำ
เอาเดี๋ยวเราล้างมือสักนิดนึงหนูเพราะว่าเราก็จับอะไรมาเยอะแยะเลย โอ้โห
สักสองปีจะเชิญลุงกลมมาจริงๆคิดจริงๆเลยอ๋อ
อ่ามาถึงแล้วนะ
จริง
ท่านปู่มาแล้วอ่ะทีนี้มาแล้วน้องบ่าวปวดหัวแล้วสาวๆโทรมาเต็มเลย นะ อันนี้เราก็ ขูดมะพร้าวนี่เขาจะต้องเอายังไงเอาขูดไอ้นี่ปีเปลือกออกก่อนเหรอ
ลูกสุกลูกสุกลูกสุกอันนี้อันนี้จะว่าขูดไม่ได้
เหรอทำไมมันเป็นไงมันมันลอก
มันแตกไง ต่อยแล้วแตกไง
แตกเหรอ
เวลาบดบดกับเครื่องมันจะออกมันมันมากอ่ะ
โอ
มันออกหมดอ่ะมั้นโอ้ยนั่นออกแต่มั่งน่ะหมดมันนะ
ไม่ไม่ถึงมันไม่เข้า
มันไม่เข้าไม่เป็นไรอ่ะ ให้ดูสวยๆแล้วก็อ่ะ อ่ะขั้นตอนต่อมาก็คือการขูดมะพร้าวนะรับหน้าที่โดยน้องเบ่าอ้าวเชิญเลยครับ อ่าก็ใช้เครื่องมือนะครับนี่ อ่า นี่ ขูด วันนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดลูก ยี่สิบเอ็ดลูก อ่าผ่าอย่างนี้แล้วเขาก็ไปล้างอย่างดี ล้างอย่างดีนะครับนี่ขูดก่อน แบ่งหน้าที่กัน อืม อ่าขั้นตอนทุกอย่างส่วนใหญ่เราเขาจะผลิตเองทำเอง อยู่กับมือเองคุมคุณภาพเลยนี่คือสิ่งตั้งแต่มะพร้าวตั้งแต่อะไรจัดการอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถามเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยเริ่มจะเผานี่ตอนกี่โมงจะเผา
ประมาณสี่ตีสี่ได้
ตีสี่เดี๋ยวเราจะมาดูตอนตีสี่กัน วันนี้เราจะต้องตามติดเลยตามติดชีวิต
ดูอะไรตอนเดี๋ยวก็ต้องดู
ตีหนึ่งกรอกน้ำ
ตีหนึ่งกรอกน้ำอุดลาว <laughs> นั่นแหละก็นอนอยู่ตรงนั้นแหละตัวเดียวมัน
อ่าต้องไปไล่ดูหมด ต้องดูหมดวันนี้ลุงกลมดูทุกอย่าง ใช่ใช่เดี๋ยวลุงกลมนอนอยู่ตรงนั้นแหละทำเลยดูเลย
<laughs> อาบน้ำนอนเลย ให้ดูให้หมดไม่
นะ ดูให้หมด
เออ
นะไม่กลัวลุงไม่กลัวและลุงก็ไม่กลัวนะเพราะเขาไม่นอนเราก็ไม่นอนอ่า
ไม่ปิดไม่ปิด <laughs> นอนประมาณสองชั่วโมงเดี๋ยวเดี๋ยวสองชั่วโมง
อ้าวเดี๋ยวขั้นตอน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ขั้นตอนต่อไป ติดเครื่องไปเลยถ้าเกิดจะติดต่อนะ อ่า อ่าวันนี้ยี่สิบเอ็ดเนาะยี่สิบเอ็ดลูกอะ อ่าเรายังจำได้อยู่ยี่สิบเอ็ดลูกอ่า ที่บอกเท่าไหร่แล้วแปดหรือเก้าโลแปดโลอ่าเราก็พอจำได้นะแปดโลนะอ้าวอันนี้นะเดี๋ยวต่อมาข้าวเหนียวครับข้าวเหนียววันนี้ใช้กี่โล
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ช่างดูแต่เดี๋ยว ข้าวเหนียวล้างแล้วล้างไว้แล้ว
วันนี้บอกสิบสองโลใช่ไหม
ว่าไง
สิบสองโลค่ะ
อ่ะไปขอดูหน่อยว่า
เอานี่
ล้างไว้แล้ว
มาขอดูหน่อยขอดูหน่อย
นั่นแหละ
นี่คือข้าวเหนียว
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเทใส่กะละมัง
อ่าที่ว่าสิบสองโล สิบสองโลนี่นะเขามีดำกับมีขาวนี่เอาสิบสองโลนี่เขาแบ่งกันยังไงครับ
อ๋อเหนียวเหนียวเหนียวดำสองโล
อ่า
เหนียวดำโลใส่เหนียวขาวโลนึงเป็นสองโลใช่
ครึ่งครึ่ง อ่าเข้าใจแล้วครึ่งครึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเราจะบอกว่าสิบสองโลเนี่ยมันมีทำสองแบบใช่ไหม
อ่า ใช่
ดำกับขาว
กับขาวใช่
ดำกับขาวทีนี้ไอ้ที่ดำนี่ก็คือใช้ขาวครึ่งหนึ่ง
ใช่
อ่าแล้ว
เพราะถ้าไม่ถ้าไม่ใส่ขาวมันมันมัน
มันดำเกิน
ไม่ใช่
ฮะ
มัน มันไม่สุก
เอาเหรอเรานึกว่ามันดำเกินไป
ใช่ ไม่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 สุกมันแข็งมันมันล้วนไปเลย
อ๋อแบบนั้นนะ
มันล้วนไปเลยค่ะ
มันไม่เหนียว
มันล้วนไปเลย
อ่าแสดงว่าทุกวันนี้เวลาจะทำสิบสองโลนี่ก็คือขาวสิบ
ใช่
อ่าดำสอง
ใช่
แต่ดำเนี่ยต้องเอาอ่าขาวไปสองกลายเป็นสี่
ใช่ ใช่
อ่าแสดงว่าดำกับขาวอะไรขายดีกว่ากันขาวเหรอ
ขาว
อ๋อนี่วิธีการคือเขาแช่แล้วหรือยังไม่แช่เนี่ย
แช่แล้วค่ะ
แช่แล้วแช่นานไหมใช้
แช่แล้ว แช่ มัน
กี่ชั่วโมงจ๊ะ
ไม่ถึงไม่ ประมาณสิบห้านาทีเฮ้ย
มากเกินไปนิ่มเกิน
มันเปียก
อ๋อมันเปียกมันแฉะเกิน
มันเปียกเราเราเรากรอกไม่ได้ไง
อ๋อเหรอเออเอาเอา
มันแฉะ แต่ที่อื่นก็ก็ใช้แฉะเห็นไหม
อ่าอ่า
เวลาก็กรอกอ่ะก็ใช้แฉะ
อันนี้ก็คือข้าวเหนียวเราใช้ของเหมือนข้าวที่ยังไม่ได้สุกมาใส่
ใช่
บางที่เราไปดูเนี่ยเขาเอานึ่งสุกแล้วเอออย่างนั้นก็มีนะ
ก็นึ่งแล้วใช่ เอาเอาน้องดูการ์ตูนก่อนอ่ะ
อ่ะ อ่า
ไอตัวยุ่งตัวยุ่ง
อันนี้เราเขาใช้ยี่ห้อนี้นี่ครับนี่
ยัง ยัง
โฆษณาให้เสร็จเลย นี่ยี่ห้อนี้เดี๋ยวก่อนนะนี่ข้าวเหนียวเขี้ยวงูที่นี่ใช้ตาเสือข้าวเหนียวเขี้ยวงูตาเสือน้ำหนักต่อกระสอบตอนนี้ของเขา น้ำหนักต่อกระสอบเท่าไหร่เนาะ
สี่สิบสี่สิบค่ะ
สี่สิบกิโล
ใช่ใช่
อ๋อสี่สิบกิโลเขามีวิธีการบอกเสร็จเสร็จสับอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนี้ตามนี้นะสี่สิบกิโลแล้วตัวนี้
ซื้อแถวนี้ค่ะ
นี่การจะพูดถึง
ซื้อแถวนี้
ซื้อแถวนี้นี่ที่นี่แถวนี้ราคาณชั่วโมงนี้มันมีการขึ้นมีการลงไหมหรือ
มีค่ะตอนนี้พันสามร้อยห้าสิบ
พันสามร้อยห้าสิบต่อสี่สิบกิโล
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เขาสี่สิบกิโล อืม อันนี้ขั้นตอนนี้เขาจะกรอกข้าวเหนียวฝีมือคุณประทีปเองเลย
ใช่ใช่
อ่ากรอกข้าวเหนียว
ยาวไปเลยทีนี้
ยาวเลยนะขั้นตอนการกรอกเขาทำอย่างไรอันนี้วิธีการนี้คือเขากรอกข้าวสารถ้าภาษาง่ายๆนะ
ใช่
เขาเขาเขากลับตูดไว้ไงอ่า หนึ่งเวลาจะนั่นเขาจะมีการเคาะ นะครับเคาะแล้วก็กรอกเข้าไป
พอแล้วก็ดู
ทีนี้เราจะใส่ขนาดไหนปกติจะใส่เวลาความความ
เนี่ย
เขาเรียกประมาณเหลือไว้ประมาณก่อนนะอ่าเดี๋ยวลุงลงประมาณตรงนี้ก่อนอ่าประมาณนี้ครับนี่นี่ อ่าข้อนิ้วหนึ่งแต่ข้อนิ้วหนึ่งนี่ตั้งแต่นี่ถึงนี่
แล้วเดี๋ยวบางทีมันก็ลงมัน มันลงอีก
มาลงอีกนะแต่โดยประมาณคือประมาณนี้แต่แดงก็กะเอาอะนะ
ใช่ ใช่ กะเอากะเอา
กะเอาตามความชำนาญอันนี้เหลือจะประมาณนี้นะครับนี่ เหลือในความชำนาญนะ
เนี่ยกระบอกห้าสิบ
โอ้เดี๋ยวเราจะถ่ายต่อว่าเขาเลือกอย่างไรขนาดไหนราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะถ่ายเจาะ เดี๋ยวเราจะเจาะต่อนะครับว่าราคาขนาดไหนเขาเลือกได้อย่างไรอาศัยความชำนาญ
ใช่
นี่อันนี้ก็บอกสดนะครับนี่ เขาคว่ำไว้พอได้ปุ๊บหงายออกมานะครับคือสมมุติสมมุติก่อนนะถ้าจะมี จิ้งจกอะไรลงมาสมมุตินะอันนี้เรื่องไม่ดีแต่เราบอกไว้เลยว่ามันจะไม่มีสิทธิ์ครับเพราะเขาคว่ำอย่างนี้ไว้เห็นไหมครับนี่เขาคว่ำอย่างนี้ไว้เวลาเขาจะใช้งานจริงๆเขาถึงยกอย่างนี้ออกมา
แล้วก็
กลับหัวออกมา
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติมันจะมุดนำเป็นเรื่องไม่ดีมีจิ้งจกมีอะไรลงมันมันลงที่ตูดนะครับนี่นี่นะ อ่า เยื่อเขา โอ้โหเยื่อ
เยื่อดีมาก
เยื่อดีนะนะครับนี่ก็เริ่มต้นจากการเดิมๆก็ยังไม่เคยใช้พอใช้เยื่อไอ้ไผ่กับแดงนี่ติดใจนะครับนี่
จิตใจปลูกเลย
ติดใจเลยปลูกเลยนะครับ ปลูกเองเลยเพราะว่ามองแล้วเนี่ยต่อไปนี่อีกสี่ปีข้างหน้าฟังพี่ประทีปคุณประทีปเขาได้วางแผนว่าไม่ต้องซื้ออะไรเลยมะพร้าวมีเองไม้ไผ่มีเองต่อไปเนี่ยนะแต่ข้าวเหนียวไม่ต้องไปทำเองซื้อดีกว่า
ซื้อดีกว่า
อ่าแล้วก็ก้านสาคูมีใบกระเพาะมี
มีครบ มีปลูกหมดเลยทุกอย่าง
นะ ทำทำหมดครบครบเครื่อง
ทุกเครื่องเลย
ครบเครื่องเลยนะครับ อันนี้สองร้อยบอกนี่ใช้เวลาทำนานไหม หนึ่งชั่วโมงถึงไหม
จอกนี่เหรอ
อ่ะโดยประมาณ
ประมาณนั้น
อ๋อ
นี่นี่เห็นไหมกระบอกอ่อน
อ่ากระบอกอ่อนมันก็จะมีเหี่ยวอย่างนี้แต่ก็ใช้ได้นะ
ใช่ ได้ได้
ใช้ได้นะอ่า กระบอกอ่อนก็จะเหี่ยวหน่อยนะครับ
แยกเวลาเวลาเราอุดอ่ะอุดที่ใหญ่ก่อน
อ่า
พอที่ใหญ่เสร็จเราไปย่างเลยอันนี้ก็อุดต่อ
อ๋อ อ๋อเราแยกกัน
เราไปย่างที่ใหญ่ก่อนเนี่ย ใช่
อ่าอย่างนั้นเอาอีกทีหนึ่ง
เพราะไฟไฟมันไม่เสมอกันไงเราต้อง
อ่าอีกทีหนึ่งถึงอย่างนั้นนี่อ่ากระบอกกี่บาทครับไอตัวไซส์ใหญ่
ห้าสิบหกสิบ
ห้าสิบหกสิบมีสองราคาด้วยนะครับ
ใช่ ใช่
อ๋อ
อันนี้สามกระบอกร้อย
สามกระบอกร้อยเขาจะคัดไซส์เลย นี่คัดไซส์ยังไม่ได้ปรุงอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าสูตรของพี่ประทีปอ่าคุณประทีปมีแบบหนึ่งคือไม่ใส่ถั่วดำนะ
ไม่ได้ปรุง ไม่ใส่
ไม่ใส่ถั่วดำไม่มีถั่วดำ
กะทิอย่างเดียว
กะทิอย่างเดียวมีซึ่งก็แปลกเพราะหลายหลายคนเขาจะใส่อ่ะนี่ถามตรงๆเหตุผลทำไมไม่ใส่เพราะมัน
ไม่ชอบกิน
อ๋อ ตัวเขาไม่ชอบกินแต่ก็ลูกค้าก็ไม่มีใครอยากโอ้ต้องใส่ถั่วดำด้วยไม่มีใคร
ไม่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 
เออคือเขาจะรู้ว่าเจ้านี้เป็นแบบนี้
ใช่
อ่าก็คือเขายอมรับล่ะ
ถ้าถ้าคนคนที่อยู่จังหวัดพัทลุงอ่ะก็จะใส่
อ่า
มีมีมีเพื่อนอยู่เจ้าหนึ่งใกล้ๆเนี่ยแต่ว่าก็อยู่เขตพัทลุง
อ๋อเขาเรียกว่าวัฒนธรรมการทำที่นี่ไม่ใส่ถั่วดำนะเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า
แต่ก็ใส่นะ อ่าใช่ ใช่ใช่
นี่
สองสิบสองลูก
สิบสองโลนะเท่ากับอ่าตัวไอ้นี่มันหักออกไป
สองสามกิโล
เออเท่ากับเก้ากิโล
เก้ากิโล
อ่าอ่าอ้าว
ยี่สิบเอ็ดลูก
ยี่สิบเอ็ดลูกได้เก้ากิโลประมาณนี้ ประมาณนี้อนุโลมอ่า อ่าแปดโลอันนี้ได้เก้าโลก็แล้วแต่นะ ลูกมันใหญ่ อ่า ก็แสดงว่า
แปดกิโลข้าวเหนียวสิบสองกิโล
ใช่ โอ้เดี๋ยวเขา
เก้ากิโลเลยนะ
เก้ากิโล
ก็ใช้หมดเลยเหรอคะ
หมด
อ่าอันนี้ก็นิดหน่อย
ถ้าขูดแล้วนี่หมด
นิดหน่อย ก็สูตรของเขาจะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีน้ำแร่ด้วย น้ำแร่ด้วยนะนี่ดูนะ ลูกบ่าวทำโอ้โห
ใช่
แล้วอะไรอย่างนี้สูตรนี้ใช้น้ำตาลเท่าไหร่
น้ำตาลเนาะ
สิบโลใส่สิบสองโลใส่ประมาณสองโล ใส่นิดเดียว
สองลูก
อ๋อใช้สองโลอ๋อไม่เอาหวานไม่เอาหวานมากเดี๋ยวนี้
เพราะว่ามะพร้าวมันสด มะพร้าวมันสดมันหวานอยู่เลย
อ๋อโอเคโอเค นี่นี่
ให้มันหวานธรรมชาติ
ธรรมชาตินะ อ่าสูตรของเขาอย่างนี้ อ่าดูของเขาเขาเตรียมงานไว้ โอ้ ดีจังเลยดี เดี๋ยวก็นี่แหละรอเขาอะ
ฟังนอนนี่เลย
กลมโม
นอนนี่จะถ่ายเขากลางคืนนี่ตีหนึ่งตีสองก็จะถ่าย ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ